ขนมจีนโพสต์ถึงเมียน้อยถือทะเบียนสมรสแล้วแต่คนสมัยนี้มันน่ากลัวค่ะ ขนมจีนท้องแล้วค่ะเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ กับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงสำหรับนักร้องสาวขนมจีนกุลมาศล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมว่าอายุครบครรภ์สิบสาม week แล้วล่ะค่ะพร้อมใบหน้าที่มีความสุขจนเก็บไว้ไม่อยู่ ทางด้านของสามีอย่างเคนขันเพชรนั้นแหมเรียกได้ว่าถ้าจะดีใจกับคุณภรรยาอีกนะคะเนี่ยตื่นเต้นเป็นที่สุดเลยละค่ะกับการเป็นครอบครัวครั้งแรกในอีกไม่นานนี้จากนั้นขนมจีนเธอก็ออกมาเผยคลิปขณะที่ตัวเองกำลังอัลตราซาวด์หนูน้อยในท้องโดยมีเสียงว่าที่คุณพ่อเนี่ยพูดคุยกับคุณหมออย่างปลื้มใจเห็นว่าจมูกของคุณลูกเนี่ยดูจะโดดเด่นมาแต่ไกลเลยละค่ะล่าสุดเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นต้องพอจะทราบข่าวกันดีละค่ะโด่งดังมากๆจากกรณีที่ข่าวเมียน้อยนักร้องสาวขนมจีนเองก็โพสต์ว่าพ่อคะเอาทะเบียนสมรสไปทำงานด้วยนะไหมคะบ้านเราเดี๋ยวก็จดนะคะผ่านมาสองปีแล้วเนี่ยกลัวลืมบอกไม่รู้ไม่ตั้งใจไว้ได้นะบอกเผื่อๆไว้ค่ะสมัยนี้เนี่ยอะไรก็น่ากลัวไปหมดพร้อมทั้งบอกว่าเสพข่าวเยอะทางเราก็ขอสนับสนุนทีมภรรยาหลวงขอเป็นกำลังใจให้นะการที่เป็นภรรยาว่าท้าทายแล้วการเป็นแม่เนี่ยมันท้าทายและยากยิ่งกว่าต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและความเสียสละของคนเป็นแม่ขอเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนที่มีค่าในตัวเองนะคะทางทีมงานนั้นก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ